ยามบ่ายนะครับที่ริมฝั่งโขงนครพนมนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ก็ ไม่กี่วันก่อนเนาะ ที่นครพนมแล้วก็ท่าแขกนี่ก็น้ำโขงนี่แบบ หนุนขึ้นสูงเลยนะครับ คือฝนตกหนักฝนตกแช่แล้วก็รับน้ำมาจากทางตอนเหนือนั่นนะครับลาวเหนือนั่นนะครับ แล้วก็รวมทั้งแขวงบริคำไซแขวงคำม่วนเองก็ เยอะเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ๆมันก็ ไม่มีฝนมาปั๊บก็2 วันก็ลบ แป๊บเดียวแหละครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับว่า ไม่น่าห่วงหรอกครับ ก็ไม่กี่วันก็ลดนะน้ำลดลงเป็นวานะครับเป็น2 เมตรนั่นนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูฝั่งโน้นนะครับที่เห็นกันอยู่นั่นนะคืออันนี้เป็น โรงแรมนะครับของกลุ่มทุนจีนเจ้าเหวยนะฮะ และอยู่ใกล้ๆกันก็คือร้านอาหารแต่ว่าเป็นคนละกลุ่มกันนะครับ อันนี้เป็นของ RC Potash Sino Potash นั่นแหละครับ แต่ว่าโรงแรมเนี่ยคือของกลุ่มเจ้าเหวยนะครับ RC Potash เขาก็ทำพวกเหมือง ไงนั่นนะครับเหมืองโพแทสนะครับ แต่ว่าของเจ้าเหวยเนี่ยเขาทำ Entertainment Complex นะครับ ที่เห็นตรงนั้นเนี่ย เสาไอ้นี่แหละครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำ อะไรนะ ทำอพาร์ตเมนต์หรูนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรห้างสรรพสินค้าแบบ เล็กๆนะครับ ก็บังเอิญสถาปนิกที่ออกแบบเนี่ย พูดให้ผมฟังอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่า สินค้าที่จะไปวางขายในนั้นเนี่ย มันจะเป็นสินค้าประเภทไหนนะ <laughs> ก็รอดูนะครับหน้าตานะครับ ส่วนถัดไปโน้นที่เห็นกันอยู่ตรงโน้นก็คือ วัดพระธาตุเมืองเก่านะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างนะครับน่าเที่ยวมากเลยนะครับ มีร้านกาแฟในนั้นด้วยนะครับ คือ ทางท่าแขกนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับในปัจจุบันนะ รวมทั้ง การลงทุนโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเหมืองแร่นะครับ ธุรกิจขนส่ง แต่ที่แน่ก็คือธุรกิจท่องเที่ยวด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวมาคำม่วนมาท่าแขกนั้นเยอะนะครับคนไทยมาที่นครพนมก็ข้ามไป ฝั่งโน้นนั้นเยอะเลยนะครับ ข้ามไปก็ ส่วนหนึ่งก็คือค้างที่โน่นแต่ส่วนหนึ่งก็คือพักที่นี่แล้วข้ามไปเที่ยวประเภท one day trip นะฮะ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับนครพนมไว้นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าผมอวยนครพนมนะ <laughs> แต่ผมบอกว่าด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเมืองนครพนมนะ เขาทำให้เมืองนครพนมจากที่ไม่มีอะไรกลายเป็นมีนะครับ ก็แค่พญานาคตัวเดียวนั่นนะครับ <laughs> ดังนั้นเมืองริมฝั่งโขง ทุกเมืองนะครับ จึงไม่มีเมืองไหนที่จะมาท้าทายต่อกรกับนครพนมได้เลยในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ เอาจริงๆแล้วในอีสานเหนือเนี่ย นะฮะเราก็จะเห็นนะว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย นครพนมเนี่ย นำมานะครับ ก็ ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้อง ยกความดีความชอบให้กับ ผู้บริหารนครพนมนะครับ แล้วก็รวมทั้งพวกพ่อค้านักธุรกิจในเมืองนครพนมนั่นแหละครับเขาสามารถทำให้เมือง ชายแดนที่มัน ดูแล้วไม่มีอะไรกลายเป็นมีนะครับก็พญานาคแหละสร้างพญานาคขึ้นมาสร้างมันจุดแลนด์มาร์คแล้วก็เอาดาวรงดารามาฟ้อนมามีกิจกรรมมีอะไรต่างๆนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับว่าวิวทิวทัศน์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับของนครพนมมันสวยนะฮะ ยิ่งฝนตกสายหมอกคลอนี่มันสวยนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย จังหวัดอื่นก็มีดีมีดียังไงอ่ะผมไปมาทั่วแล้ว หนองคายเงี้ยฝั่งตรงข้ามมันมีอะไรให้ดูบ้าง <laughs> เอาพูดจริงๆนะมุกดาหารอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามมีอะไรให้ดูบ้างครับ หมายถึงว่าในตัวจังหวัดนะในตัวเมืองนะครับในตัวจังหวัดนะครับ ก็พูดตามความเป็นจริงนะไม่ได้บอกว่าเป็นแบบว่าจะต้องมา อวยแล้วเราก็เห็นชัดเจนว่า ภาคท่องเที่ยวของนครพนมเนี่ย มันบูมชัดเจนนะครับเราจะเห็นโรงแรมแบบ โอ้นครพนมทุกวันนี้นะฮะโรงแรมหรูๆโรงแรมราคาไม่ถูกเลย1,000 กว่าบาท 2,000 ก็มีนะฮะ แล้วกำลังสร้างใหม่รู้สึกเหมือนจะเป็น5 ดาวแห่งแรกด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะนครพนมอ่ะราคาโรงแรมนี่แพง เผลอๆแพงกว่าจังหวัดใหญ่ๆของภาคอีสานด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าประเด็นคือ เหมือนเขาจะ ทำโรบินสันแต่ว่าดูแล้วยังไม่ไปไหนสักทีหนึ่งนะครับ ออกข่าวมานานแล้วว่าจะสร้างโรบินสันนครพนมนะครับหวังดึงลูกค้าจากทางฝั่งลาวด้วยนะครับ ลงทุน 2,000 ล้านบาท แต่ตอนนี้ก็ยังมิดซิลีอยู่นะครับ ถามบ่าวเต๋อนะน้องชายมันบอกว่า ยังซื้อที่ดินใน ขวางเป็นจระเข้ขวางคลองอยู่ไม่ได้ครับด้วยด้านหน้าเลยนะครับเขาไม่ยอมขายให้ ปั่นราคากันอยู่เลยอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> เขาว่ากันไปนะครับ นะ มันเป็นโอกาสไงมันก็เหลืออยู่ที่เดียวแล้วมันอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ มันก็เลยถือโอกาสแบบเรียกราคาสูงขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยยังไม่ได้อันนั้นสักทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่าโรบินสันนครพนมถ้าสร้างแบบใหญ่โตอย่างนั้นแล้วมันจะ คุ้มทุนคุ้มค่าหรือเปล่านะ เรามารอมาดูกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของเมืองท่าแขกนะครับเมืองท่าแขกนั้นมันมีโปรเจกต์อะไรเยอะกว่า มากนะครับเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับ ถ้าพูดกันตามตรงคือนครพนมนี้ก็จะได้แบบภาคท่องเที่ยวนะครับ ภาคท่องเที่ยว แล้วก็การท่องเที่ยวของนครพนมโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทยนะครับมาเที่ยวนครพนม แล้วมันมาก็คือแบบว่าตอนนี้ก็คือมาหนึ่งได้สองก็คือหมายถึงว่ามาเที่ยวนครพนมแล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะกว่าอันนี้เราต้องยอมรับตรงจุดนี้นะครับ แต่ว่าคนไทยที่มาเขาก็ พักทางฝั่งนี้แล้วก็ข้ามไปนะครับดังนั้นนครพนมยังไงก็ได้นะครับ ได้ที่พักได้ ร้านอาหารยามแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติไป ก็ไปเที่ยววัดพระธาตุเมืองเก่า ไปท่าฝรั่ง ไปถ้ำนั่นนี่โน่นโอ เยอะเลยนะครับ ก็ มันก็เติบโตไปคู่กันนะครับคืออย่างไรก็ มีท่าแขกก็นครพนมก็ได้ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งนะครับ นะฮะ คนท่าแขกเองเนี่ยนะครับคนคำม่วนเองเนี่ยก็ข้ามมา จับจ่ายใช้สอยมาหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะครับมาใช้เงินที่นครพนมมาเยอะเลยนะร้านบุฟเฟ่อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ ฝั่งโน้นไม่มีครับมากินที่นี่นะโอ้ ไปถามเลยครับ ไปถามเจ้าของร้านเลยเขาชอบนะฮะคนลาวมาฝั่งโน้นเขาเหมือนเขาบอกว่าเอ้ยคนลาวมาเขามากินกันมีเงินอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะ เดี๋ยวไม่นานเราก็จะเห็นตึกสูงอีกตึกหนึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับอยู่ตรงเสาไอ้นั่นแหละครับ เสาส่งไฟนี่แหละครับตรงนั้นอะ ร้านเจนินอะตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์ หรูนะครับ หลังนั้นก็จะเป็นพวก entertainment complex มา ออกเสียงลำบากเลย <laughs> ก็คือบ่อนพนันด้วยมีนั่นมีนี่ด้วยนั่นแหละครับ ยามราตรีประมาณอย่างนั้นนะครับ คือเราต้องเข้าใจนะครับฝั่งโน้นเขาจะมีเหมืองแร่มี บ่อแร่มี พวกรถบรรทุกนะครับ ดังนั้นฝั่งโน้นเนี่ยเขาจะมีการจ้างงานมากนะครับ เราจะเห็นว่าโอ้ยหลายๆคนเวลาพูดอย่างนี้ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรวะในความเป็นจริงคุณลองไปดูได้เลยนะครับ รถบรรทุกหลายพันคันเนี่ยก็คือนั่นแหละครับคือการจ้างงานนะครับและเงินเดือนไม่น้อยด้วยนะครับ มันก็ก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเงินนะครับคนลาวเอง คนไทยคนเวียดนามนะครับก็มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ขับรถบรรทุกแล้วก็ ธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับรถบรรทุกนั่นแหละครับก็จะบูมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อยู่ฝั่งโน้นก็ทางฝั่งนี้เขาก็ไปทำธุรกิจทางฝั่งโน้นเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่าแขกกับนครพนมก็คือจริงๆมันก็คือเมืองเดียวกันแหละนะ เมืองละคร คือคนทางฝั่งโน้นนะครับ พวกคนเก่าคนแก่นะเขาจะเรียกทางฝั่งนี้ว่าละครนะครับเมืองละคร ละครนะครับ นะฮะไม่ใช่นครนะละครนะฮะเมืองละครนะฮะ เราไปถามได้เลยนะครับพวกยมราชนากายพวก นั้นเขาก็ยังเรียกทางนครพนมนี่ว่าพวกละครไปเมืองละครบอกอะไรอย่างนี้นะ เป็นเมืองเดียวกันนะครับแต่ก่อนเมืองเก่ามันอยู่ตรงนั่นแหละครับ พระธาตุเมืองเก่านั่นแหละครับก่อนที่จะมูฟมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทางบ้านหนองจันนั่นแหละครับ ก็ มันก็เป็นการอพยพโยกย้ายของผู้คนเนาะฝั่งโน้นมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ในยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ คน เวียดนามจริงๆอยู่ท่าแขกจะเยอะเนาะ แล้วพอเมืองมัน เปลี่ยนแปลงการปกครองคนเวียดนามทางฝั่งโน้นก็มาอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยก็ เขาก็โยงใยกันนะครับก็เป็นพี่น้องกันนะครับ ดังนั้นบางทีก็คุณอาจจะเห็นว่า ฝั่งโน้นเนี่ยคุยไป แม่อยู่ฝั่งนี้ มันเครือญาติกันนะเป็นพี่น้องกันนะครับบางทีพี่ชายอยู่ฝั่งนี้น้องชายอยู่ฝั่งโน้นอะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้ตรงโน้นจะเห็นว่าภูเขาหินปูนมันแหว่งๆแล้วนะครับอันนั้นก็คือเป็น โรงงานขบหินโม่หินนะครับ ก็ หินก็เอามาจากฝั่งโน้นแหละครับโรงงานโม่หินเยอะเพราะว่ามันมีแต่ภูเขาหินปูนนะครับอีกแสนปีก็ไม่หมดนะครับ ทางฝั่งนี้ไม่มีนะครับไม่มีทรัพยากรนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับเวลาพูดมาบางคนก็มา โอ้จะหาว่าผมนี่อวยลาวอะไรจนเกินเหตุนั่นนี่โน่นอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเราพูดตามความเป็นจริงนะครับ หิน นะครับฝั่งโน้น ใช้อีก10 ชาติก็ไม่หมดนะฮะ นะฮะ ทรัพยากรเขาเยอะนะครับ ดังนั้นจึงมีการลงทุนเยอะ ทางโน้นนะ เราจะเห็นว่าจะมีโรงงานไฟฟ้าพลังงานลมก็ที่โน่นกำลังจะทำนะครับที่ไซบัวทองนะ ไซบัวทองบุรพานะครับแต่ว่าทางแล้วก็ยมราชด้วยนะครับ แต่ว่าทาง หลักซาวบริคำไซต้นทำไปแล้วไซจำพรนะฮะกำลังทำอยู่นะครับกังหันลมนะครับ ตามแนวชายแดนเพราะมันมีลมลมมันแรงนะครับ โรงงานปูนซีเมนต์นะครับปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยคำม่วนซีมังนี่ ก็ขนมาแล้วก็เอามาบรรจุถุงมาขายทางฝั่งนี้แหละครับ อนาคตนี้ยิ่งจะแบบ ยิ่งจะเยอะนะเพราะว่าการที่ SCG ไปลงทุนที่ลาวนั้นก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ รถไฟเนี่ยวิ่งมาถึงนครพนมนะครับ ก็ขาใหญ่ไปลงทุนที่ฝั่งโน้นนะฮะก็ ไม่งั้นเขาไม่ทำมาหรอกครับบอกเลยนะ เราต้องเข้าใจว่า SCG ในคู่กับประเทศไทยนะครับแล้วก็โอ้โห มันเป็นเรื่องของ โครงสร้างส่วนบนนะครับ เล่าไว้ในทางที่เข้าใจนะครับ โอ้พอบ่ายๆมามันก็โอเคแล้วเมื่อเช้านี้ร้อนมากเลยนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ แล้วก็ทางฝั่งโน้นเนาะ ทางหมายเลข12เขาก็จะตัดถนนใหม่แล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัดถนนใหม่ทำปรับปรุงซ่อมแซมถนนนะครับ จากท่าแขกไปด่านชายแดน ด่านไหนล่ะ ด่านนาเพ้านะครับ แล้วก็รถไฟลาวจีนก็จะเริ่มสร้างแล้วนะเอ้ยรถไฟลาวเวียดนามนะครับก็จะเริ่มสร้างนะครับ ทางด่วนก็จะสร้างเพราะฉะนั้นแล้วฝั่งโน้นนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยคึกคักแน่นอนนะครับ พอฝั่งโน้นได้ฝั่งนี้มันก็ต้องได้บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับนะ ว่าคนฝั่งโน้นมีเงินก็มาจับจ่ายใช้สอยที่นี่นะครับมาหาหมอที่นี่ธุรกิจที่เกี่ยวกับ พวก โรงพยาบาลอ่ะผมคิดว่าทางนครพนมนี่น่าจะมีนะ น่าจะมีโรงพยาบาลเอกชนมาตั้งบ้างนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าอนาคตเนี่ย ท่าแขกมันเติบโตขึ้นมาเนี่ยก็การรักษาพยาบาลเนี่ยก็สำคัญเนาะ ผมว่านครพนมนี้น่าจะมีโรงพยาบาลเอกชน นะครับ แต่ว่าท่าแขกก็มีโรงพยาบาลจีนนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคุณภาพหมอนี่ได้ไหม โรงพยาบาลจีนอยู่ตรงแถวป่าสักนะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็วิเคราะห์ตามความคิดเห็นของผมนะครับอาจจะไม่ถูกใจคน บางคนก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ขี้ตมนะฮะเต็มเลย <laughs> จอนช่วงน้ำมัน นะครับ นะ น้ำลดก็ต้องโอ้โห หลายๆพื้นที่นี่นาข้าวนี่กลายเป็น มีแต่ทรายเลยนะครับมันเสียหายมากเลยลาวเหนือนี่เนาะ พูดถึงว่าน้ำท่วมมามันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับทุกวันนี้มันจะเอาโคลนเอาอะไรมาด้วยมันก็ทำให้แบบเพศแบบว่า เสียพื้นที่ทำกินไปเลยอะไรอย่างนี้นะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ริมโขงนครพนมยามค่ำคืนนะครับเราก็จะเห็นรถจอดเต็มเลยนะครับ แวะมากินข้าวกันนะ ร้านอาหารริมฝั่งโขงนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับวันหยุดยาวในนครพนมโรงแรมเต็มนะครับที่พักเต็มนะครับร้านอาหารเต็ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ได้ภาคท่องเที่ยวมาช่วยนะครับ ถือว่าโอเคนะ สำหรับผมนะครับ เป็นเมืองที่อยู่ริมฝั่งโขงที่มีการท่องเที่ยวที่โอเค ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยนะคิทเช่นโขง นะฮะ แล้วก็สเต็กไส้แตกอันนี้เป็นของ สาวสกลนะครับ มาเปิดที่นี่นะครับ ถัดไปโน่นก็จะเป็นโซนโรงแรม โอ้โหเกรดดีทั้งนั้นเลยนะ <laughs> นะ ฟอร์จูนโรงแรมอะไรอีกล่ะโอ้ เป็น10แล้วมั้งนะข้างหน้าแล้วนะครับ ดังนั้นธุรกิจโรงแรมของนครพนมก็ยังเติบโตอยู่นะครับยัง มีการลงทุนอยู่นะครับ ฝั่งโน้นก็ ท่าแขก ก็มีการรีโนเวทโรงแรมสร้างโรงแรมใหม่นะครับฝั่งโน้นก็นะ แต่ว่าแน่นอนแหละโรงแรมทางฝั่งโน้นยังน้อยกว่าทางนครพนมนะครับ นะ แต่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาเยอะกว่านครพนมนะครับทางนครพนมนี่จะเป็นนักท่องเที่ยว ไทยจะเยอะนะครับ ทางฝั่งโน้นก็จะแบบ นะฮะ รถราก็จะเยอะอยู่นะครับทางฝั่งโรงแรมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาบางทีก็หง่อยๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า อาศัยการท่องเที่ยวก็แบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองแบบศูนย์กลางการศึกษาศูนย์กลาง การค้าอย่างอุดรขอนแก่นอย่างนี้เขาก็คึกคักของเขาอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่า คนเขาเยอะนะฮะ